อ่าสวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Yamaha R1 นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคนอกนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ สภาพดีไม่ล้มไม่ชนหนักนะครับ มีท่อ Arrow แล้วก็ winglet ให้นะครับ เกียร์โยง แล้วก็ กาดแข้งซ้ายขวา จี บี Racing นะครับ ไมล์แท้นะครับคันนี้ ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ลองสตาร์ทกันนะครับ อ่า โอเคครับ ตัวนี้เปิดราคาเบาๆอยู่ที่ สามแสนกับอีกเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่อุดรธานีนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ สามารถมาดูได้หรือว่า ถ้าใครสนใจก็ส่งได้นะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดรถ ทิ้งไว้ที่ใต้ description อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ